ตอนที่ 4 เยือนถิ่นอีสาน ภาคอีสานมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่น่าสนใจ และสถานที่มีเรื่องราวที่คนยังไม่ค่อยรู้ มีที่ไหนน่าสนใจบ้าง มาดูกันเลย ทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นที่ราบขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมถึง 5 จังหวัด จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดยโสธร มีตำนานเล่าว่าหลายพันปีมาแล้ว เมืองจำปานาคบุรีได้มีธิดานางหนึ่ง ได้ถูกลักพาตัวหนีไปทางทะเลสาบ เจ้าเมืองเลยไปขอให้พญานาคช่วย พญานาคก็ได้ทำการสูบน้ำออกจากทะเลสาบจนหมด จนแห้งเหือดกลายเป็นทะเลทราย ต่อมาได้มีชนเผ่ากุลาที่สู้แดดสู้งานเป็นอย่างมาก ได้เดินทางมาค้าขายผ่านทุ่งแห่งนี้ ที่มีแต่ต้นหญ้าและพื้นดินทรายที่ไกลลูกหูลูกตา ไม่มีแม้แต่น้ำจะกิน ชนเผ่ากุลาเลยพากันร้องไห้ จนได้เป็นชื่อเรียกต่อๆกันมา ทะเลสาบทุ่งกุลา จังหวัดสุรินทร์ที่มาจากโครงการแก้มลิง กลายเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ เหมาะกับการไปพักผ่อน กับการล่องแพ และกระโดดน้ำดับร้อน กู่เมืองกาสิง และกู่เมืองโกนา จังหวัดร้อยเอ็ด มีประวัติยาวนานควบคู่กันมาถึง 3,000 ปี กู่พระโกนาอยู่ทางทิศตะวันออก กู่เมืองกาสิงจะมีแต่ผู้ชายสร้าง กู่เมืองกาสิงเป็นฝ่ายแพ้ เนื่องจากหยุดสร้างกลางคัน ภายในกู่ก็จะมีรูปปั้นเทพต่างๆ ไว้เป็นอนุสรณ์สถานที่ทำกิจกรรมทางศาสนา